สำรวจยางหน่อย น่าจะใช้ได้อีกสักหน่อยอยู่ เราจะจอดกินข้าวเนาะ ไป
คือไงพี่ด้วยครับเร็วดีไหม
ไหน
เนี่ยรถแมคโคร
ไอ้รอยซี
นั่นแหละ
เอวมีปัญหานิดหน่อย โน่นนะข้าวกล่องวะ
ใช่ครับ
โอ้ทีมงานนี้กินข้าวกล่องไว้ ฝุ่นยังเข้าอยู่ปะ
เข้าพี่เข้าเยอะเลย
หารูไม่เจอหารูไม่เจอ
ไม่รู้มันมาจากทางไหนผมอุดสายเนี่ยผมก็อุดแล้ว ตรงนี้ผมก็อุดแล้ว เต็มอีกแล้ว
โอ้ดู บรรยากาศ
ดังอีกแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้ว
อะไรดัง
นี่แหละไอ้หน้าเขาเมนี่แหละ
เอ
ใช่
นั่น สายพานมันหมดยังไง
มันก็กินนะพี่จะหมดแล้ว
ไม่ใช่มันขอบข้างหมดแล้วบ่
นั่นแหละ เอ้าฉันม่วงไม่จอยกินข้าวนะ
ทำเที่ยวเนาะ เองจะได้กินข้าวไหมนะ
ฮะ
ฮะเองจะได้กินข้าวไหมล่ะ ไม่ใช่อีกาเอาไปกินนั่นน่ะ ฮะ <laughs>
เช็ดเท่
เสร็จแท้เองต้องบอกกันนี่ เนี่ยเฮ้ยฝุ่น ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เสน็จ เอาไว้งั้นอีกาไม่จริงบนนี่
เออ อีกาฆ่าไปแดกนะ
เดี๋ยวอีกาก็เอาไปรับประทานหมดหรอก เดี๋ยวอีกาเอาไปกินหมดเลย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
เอามาเลยเอามาเลยเอาเองเอามาไปเลย เออ
เอามาเขาไม่กินพร้อมกันนี่ ไม่กินพร้อมกันนี่
อีต่างคนต่างกินเลยจะกินพร้อมกันทำไม
ไหน อยู่ไหน อยู่ที่ที ฮะ
ต่างคนต่างกินก็จบ เอานี่เจ้าของนามาแล้ว
ตรงตัวนี้จะเอาไปทำโบสถ์มั้ง เริ่มเมื่อเช้าเลย
ได้กี่เที่ยวแล้ว วันนี้
น่าจะเที่ยวที่7หรือเปล่า
7
7หรือ8นี่แหละ
แล้วน้ำมันเขาให้เติมยังไงนี่
ถังละ600
ถังละ600
ใช่ เราเติมมาถังละ600
อ๋อแสดงว่า2ถังก็1,200อู้ ลงทุน1,200นะ ค่าคนขับอีก อู้เที่ยวเท่าไหร่จ๊ะ
น่าจะ100หน่อยๆมั้ง
ฮะ
110 105
แค่เนี้ย
ประมาณนี้หรือเปล่าแต่ไม่ได้ถามกัน โอ้ดังแล้วทีนี้
โอ้ เอเริ่มออกอาการแล้ว
เดี๋ยวนี้มันเติมทางเดียวเองนี่
อ๋อไม่ได้เติมถังเดียว
ใช่
เออดีอยู่
ลองวิ่งไปก่อน
2ถังก็ หนักอยู่ดิ1,200ยังไม่ถึง10เที่ยวเลยโอ้แอร์ดังแล้ว อีนี่เลย เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่
หาแต่เรื่องเสียตังค์
สัก103ไปเนาะตรงนี้
เห็นพี่น้อยพูดว่าน่าจะได้104เห็นแกว่านะ
140
นั่นแหละแต่ผมก็ยังเห็นแกคุยกันน่ะ ที่นั่งๆเราได้กินแกพูดแต่ไม่รู้รอดู
140ก็รู้อยู่ ไปกลับ6เนาะใช่ไหม
ไปกลับก็จะ6ไอ้คันนั้นก็ได้มาก่อนคันนี้ป่ะ
อ๋อเสียโจรเสียโจร
ออกไปเมื่อกี้นี่มันที่ตรงไหน
เมื่อวานเห็นไปเข้าร้านใดอยู่นะนี่เป็นไรวะ อันนี้เออ
เมื่อวาน
ยังไปจอดร้านใดอยู่
ไม่เห็นแกมาสายแล้วเมื่อวาน แกมาจะเที่ยงแล้ว
เป็นไงธุรกิจวิ่งมัน ยัง โอเคไหม
ยัง โอเคอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันติดคิวนิดหน่อยไม่เป็นไร
บอ มันมีวิ่งหน้าฝนมีไหมหรือไม่มี
มี
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอดูว่าเสียพีเขาจะซื้อไหมคันนี้เขาบอกว่าเขาจะซื้อ แต่เขารอเกณฑ์ทหารอยู่
อ๋อเขาเกณฑ์ใช่ไม่เกณฑ์ป่ะ
อ้าวเฮ้ย รอบนี้เองต้องถอยแล้วที่นี่นี่ไง
นี่ถอยลงนี่เลย
เขาเกณฑ์ทหารก่อนคุยกันแล้ว เขาว่าจะเอา ว่าจะนะ <laughs>
เขาจะถอยรถ
รอบก่อนเขาถอยให้รอบนี้เราต้องถอยให้เขา นี่แหละต้นยูคามองยากเนาะ
ยากพี่ จะปลูกทำไมดอกนี้
ปลูกก็นุ่มไปปลูกอยู่กลางๆนาได้ไหม
นั่นแหละ
ปลูกข้างทางเลยแบบเนี้ย
มันไม่ได้ดีด้วยนี่ปลูกต้นยูคาเนี่ยมันทำให้ข้าวไม่เกิดอีก
ใช่ไหม
ใช่พี่ดูมันไม่ค่อยเกิดหรอกมันร่มเกิน มันไม่โดนแดดไม่โดนมันอันนี้มันไปหมดเลยไม่ค่อยเกิด
รถเกี่ยวก็เดินยาก
ใช่
อะไรก็ยากทั้งนั้นนี่ ก็วิ่งดินไปก่อนช่วงนี้วิ่งดินไปก่อนถูๆถ่ายๆไปก่อน ได้นิดได้หน่อย
เมื่อ วานเจอ
ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไง
กันอยู่เมื่อวานก่อน ถามอยู่ว่ามันวันไหนว่าจะเอาเรามาวิ่ง บอกเดี๋ยวรอ
ก็เกิด ต่อคอกวิ่งเลย ต่อคอกวิ่งเหมือนอ้อยอ่ะใช่ไหม ต่อเหมือนคอกอ้อยได้ไหม นู
มัน
เอดัง
ได้ไอ้เรื่องได้
ฮะ
ได้
ต่อเหมือนคอกอ้อยมันวิ่งมันได้ไหม
ได้
บอกได้ใช่ไหม
แต่ ได้มันแล้วแต่พี่จะต่อวะ
ที่ นั่นแหละคือต่อยื่นมาหัวเก๋งเลยน่ะเหมือนอ้อยน่ะ ก็วิ่งอ้อยตัดได้ไง ใช่ไหม
พี่จะต่ออย่างนั้นเลยนะ
เออ
อีต่อเป็นคนข้าวก่อนก็ได้มั้ง
โอ้ยต่อแล้วก็ต่อให้จบ
อันนั้นก็ค่อยวิ่งโคกเกษตรเอา
ฮะ
อันนั้นก็ค่อยทำโคกเกษตรเอา
นู่น วิ่งมันอย่างน้อยติดคิวมันก็รถไม่ช้ำเนาะ
ไม่ช้ำช่วงนี้มันติดเฉยๆแต่มันก็คลายแล้ว
ติดคิวก็อีมันจะติดทั้งกี่วันอยู่
วันหน่อยๆก็
ใช่ไหม
ปล่อยเลย แต่ตอนที่ ปีที่แล้วเขาวิ่งไปกลับแป๊บเดียวเอง
ว่า
ไปตี
เครื่อง 110วิ่งได้ไหม
5 ได้
KS เนี่ย
ใช่
วิ่งได้เหรอ
ได้แต่ว่ามันก็จะ
ขึ้น ไอ เขานั้นได้เหรอ
ได้เขาก็ไปกันเต็มอยู่
โคกเขาอะ
นั่นเลย
เหรอ
ใช่
110เนี่ยนะ
แต่ว่าอย่างว่าเลยบางทีมันก็ต้องถ้าเครื่องใหญ่นี่เรานึงก็ดีเหมือนกัน
ใช่ไหม อืม
แล้วเราขึ้นโบขึ้นทางเนินๆมันขึ้นได้
อืม อย่างน้อยสัก175เนาะ
ประมาณนี้พอดีเลยประหยัดน้ำมัน
6BG
กำลังพอดี
ใช่ เอ้าเราก็หา KS มาวาง 6BG ใช่ไหม
ใช่ ได้
ใช่ไหม
ถ้าพี่มีงบเนาะ มันยากแต่กับงบนี่แหละ
ใช่ไหม นี่เครื่อง 6BG มันไม่เท่าไหร่หรอกไม่กี่บาทหรอก 3-4 หมื่นเอง อืม ใช่ไหมวะ
เนี่ยก่อนจะขายเนี่ยถ้าพี่ทำโคกให้ก่อนนี่ถ้าวันไหนงานดีไม่ค่อยมีก็เราก็ไปประกบงานมันก่อน
เด้อ
ใช่พอเราก็วิ่งดินรอๆแถวนั้นก่อน
อืม
หาเท่าแก่ชัวร์วิ่งก็วิ่งรอๆไปก่อน ช่วงนี้มันเริ่มเมื่อวานมันก็ถอนเมื่อวาน
เด้อ
ขึ้นไปสองเที่ยวมั้ง
อืม ก็ไม่ยากเด้ก็หา รถราคาสัก200,000กว่าเนาะ
ใช่สภาพ ดีๆหน่อยก็ได้แล้ว
200,000กว่าก็น่าจะมีวิ่งได้นะเนาะ
โอ้เหลือ
อืม
ขนาด ของเขา หัวภูมองเห็นถนนระยะเขายังไปเทได้อยู่เนาะ
เนี่ย
ใช่ผมไปเจออยู่คันหนึ่ง
เออ อืม ให้แต่ยางดี
ให้แต่ยางดี
อืม
ไปเลย
ต้องเรเดียนใช่ไหม
ก็มันก็ไม่จำเป็นก็ได้
ผ้าใบมันร้อนไหมวิ่งไกลหรือไง
แต่ถ้าได้เรื่อยๆมันก็ดี
อืม
วิ่งไกลๆมันก็ยางหนักๆเนาะรถหนัก
ใช่ไหม เต็มที่กี่ตันใส่ไปกี่ตัน10ป่ะ
ๆถ้า6 โลก็เต็มที่ก็10 11นะ
10
10 11ได้อยู่
อืม10ก็รู้แล้วเนาะ
10ก็สบายแล้ว
ยังใส่8 ตันวิ่งไปขายนี่ได้เหลือไหม
เหลือ
เหรอ
เหลือก็พี่ก็ได้ค่าเบรกอยู่ พันกว่าบาทแล้ว
อืม นี่
ใช่
อืม แต่ว่ามีประสบการณ์การวิ่งใช่ไหม
เคยไปขายกับเขา
อ๋อ
แล้วก็ไปรอบนึง
อืม
ไปกับร็อกกี้รอบนึง
อืมเอาแล้วทำไมพี่เนียวแกเลิกทำอย่าง
คันไหน
รถพี่เนียวอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักพี่เนียวปะ
พี่เนียวไหนพี่ป้าไหน
ยี รถ ที่วิ่งกับตะตุงนะ ที่เกมแต่แรกแกก็เหมาขุดเหมาวิ่งอยู่นะ
อ๋อปลาเนียวอะไรนั่นนะ
เออปาเนียวน่ะ หรือว่ามันลำบากหรือเปล่าแกเลยเลิกทำ
ไม่รู้เก ไม่บางคนมันก็ยังว่าเลย
อืม เหมาไม่เหลืออะไรงี้หรือเปล่าวะ
มูแต่ไอเสือนี่
ฮะ
มันโยนงานให้ตรดำได้
บอก อืม เอออู้ ดูอะ วิ่งดิน วิ่งดินนี่ทั้งวันก็โอ้โหบางทีก็เหลือไม่ถึงพันเนาะ
ไม่ถึง
แต่มันนี่วิ่งวันเดียวก็เหลือนะ
เที่ยวหนึ่งก็เห็น
เออ
เงินแล้ว
เออนี่แหละ ต่อให้เราวิ่งไม่ทุกวันมันก็ยังเหลืออันนี้วิ่งอุ้ย
มันอ่ะถ้าช่วงมันของมันจริงๆอ่ะทุกวันแทบไม่มีหยุดเลยนะ
อืม
มันก็มีเป็นช่วงของมันบางทีก็2-3 วันได้ขึ้นทีอย่างงี้น่ะ
เออ
อย่างช้าสุดก็2 วัน
ใช่ไหม
แต่ผมว่ามันได้ขึ้นทุกวันอ่ะ
อืม
แต่บางทีอาจจะต้องจอดรอแบบเขาตัดต้นก่อนไงพี่ตัดต้นตัดอะไรก่อน
อืม อืม
แบกต้นออกเราก็ค่อยไปถอนไปรื้อเอา
ใช่ อืม
รถดำก็ค่อยวิ่งตามไป
นั่นแหละ
มันจะมีอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเขามีเขาตัดไว้ให้แล้วไปถึงก็ จอดรถรอเลยผูกเปลรอเลยเรา
ใช่ไหม
เตรียมแค่รถเตรียมผ้าอะไรไว้
อืม
ผูกเปลรอ แล้วก็ไปช่วยเขาสับพออยากเราอยากขึ้นเร็วๆก็ช่วยเขาสับหน่อย
โอ้
สับหัวมัน
เขาให้ค่าขึ้นไหมอ่ะ
ไม่เราก็ได้กับไอ้นี่แหละกับตันนี่แหละ
โอ้ แล้วเขาจ้างขับนี่เขาจ้างยังไงอ่ะ
ตอนผมขับให้แล้วเขาให้แกก็ให้เป็นมัน
เป็นตันหรือว่าเป็นวัน
ก็แล้วแต่เราจะคุยกันนะพี่
เหรอ
เป็นวันก็คิด
เขาจ้างเป็นตันป่ะ
เป็นเที่ยวก็ได้มั้งเนาะ
หรือเป็นเที่ยวเหรอ
ไม่รู้อะมันต้องลองดูว่า มันต้อง
อืมขอถามนะครับคนที่เขาวิ่งมันเขาจ้างเป็นเที่ยวหรือเป็นตันครับ
นั่นแหละ เราก็ไม่
เออ
ค่อยได้รับจ้างแบบนั้นไง
ใช่ไหม
นั่นแหละ
อืม
ส่วนมากผมมีแต่โถนช่วงนั้นอ่ะ
โอ้
เหมาโถนตันละ300 250นี่แหละ
อืม
เหมาเป็นตันเหมือนกัน
ดูอะกว่าจะได้แต่ละเที่ยววิ่งไกลจนดู แต่นั้นวิ่งไกลก็รอบเดียวได้ตังค์
รอบเดียวพี่กำตังมาให้พี่เลย ได้อยู่
นี่เห็นไหมแถวนี้ครับปลูกแต่มันเลยนะนี่ มันทั้งนั้นน่ะ นี่เห็นไหม มันทั้งนั้นครับ ถึงแล้วที่เท ก็ขาละ3 โลครับประมาณนั้น เอาเข้ากี่เที่ยวนี่ตรงนี้
ก็ว่า160 170
อ๋อในกรุ๊ป
แต่อาจจะมีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
เหรอ
อ๋อ
ว่าเจ้าของที่แจกตัววะนี่
เจ้าของที่แกไปไหนเลยเมื่อกี้นี่
นี่คันนี้แหละที่เปลี่ยนเกียร์อยู่เสียเบียร์ใช่ไหมใช่ไหมวะ จำไปได้อู้ไม่ใช่คนละคัน
ผมว่าไม่มีโบ้คันนี้
ประมาณนี้ครับก็ รอติดตามครับ อยากได้ครับรถวิ่งมันแต่ว่าก็ต้องรอดูการเงินก่อนนะครับ ปุบปับจะซื้อเลยก็ไม่ได้ ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วย
ว่าหนาไหม
<laughs> เจอกันใหม่ครับ วิ่งดินถูๆไถๆไปก่อน
ก็มันมีงานวิ่งแล้วนี่มันเนี่ย มันวิ่งมันกันแล้ว
วิ่งมันสบายเลยคนขับก็สบายอยู่วิ่งวันละเที่ยวก็ได้ตังค์แหละ
ใช่มันไม่ต้องมา สูงรถด้วย
เฉพาะบางกรวดคนปลูกมันเยอะแยะเนาะ
เยอะพี่กูโถจน นี่เจ้าที่ผมไปปลูกไว้เป็น100 กว่าตันอยู่มั่งนี่
เจอกันใหม่
เวลาถอนแล้วนี่ช่วงเมษามีนาก็เริ่มถอนแล้ว